และนี่คือผู้เข้าประกวด Miss Universe สมุทรสงครามทั้ง สิบสอง ท่านในโลก Evening Gown ค่ะ
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องของเราทั้ง สิบสอง ท่านอีกครั้งได้ไหมครับ นี่คือความสวยความสง่างามในชุดราตรีครับ และในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ เราจะเข้าสู่ช่วงแห่งความตื่นเต้นจาก สิบสอง คนจะมีเพียงแค่ หก ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปต่อในค่ำคืนนี้ แต่ก่อนที่เราจะมาทราบกันว่าใครนั้นจะเป็น หก คนสุดท้ายครับ ในช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มการประกาศรางวัลพิเศษในช่วงนี้ มาเริ่มต้นกันที่รางวัลแรกของเราครับ นั่นก็คือรางวัลขวัญใจ Stay Young ครับ ซึ่งรางวัลนี้ครับจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท และผมขอเรียนเชิญครับ คุณฮุนฮอครับ ซี อี โอ Stay Young ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งกับขวัญใจ Stay Young ครับ และสำหรับนะครับรางวัลขวัญใจ Stay Young ได้แก่ได้แก่ เอ็ม ยู เอส เอส เค
ศูนย์เก้า บุตร อัญชิตาสุขสมค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับเจ้าของตำแหน่งขวัญใจ Stay Young ครับอีกหนึ่งรางวัลพิเศษของเราในช่วงนี้นะครับขวัญใจ Stay Young ครับจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทครับยินดีกับน้องบุตรด้วยนะครับ And thank you very much Mister Hun Ho, the C E O of Stay Young. Thank you so much. เอาละครับทุกท่านครับ เราเดินทางไปต่อกันที่รางวัลพิเศษรางวัลต่อมานะครับนั่นก็คือรางวัลขวัญใจคูณฟิตขับนะครับ ซึ่งรางวัลนี้ครับจะได้รับ Gift Voucher Member หก เดือนครับ มูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาท และขอเรียนเชิญคุณกิติชัยคงศิลป์ครับ ผู้บริหารคูณฟิตขับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยครับ เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับขวัญใจคูณฟิตขับได้แก่ เอ็ม ยู เอส เอส เค
เอ็ม ยู เอส เอส เค ศูนย์ห้า ฝ้ายอริยา ปัญญาอุทัย
แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ เอ็ม ยู เอส เอส เค ศูนย์ห้า นะครับน้องฝ้ายแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องฝ้ายนะครับขวัญใจคูณฟิตขับครับ และขอขอบคุณครับคุณกิตติชัยคงศรีครับผู้บริหารคูณฟิตขับเป็นอย่างสูงครับ
อีกหนึ่งรางวัลของเราในค่ำคืนนี้นะคะ และเราจะไปต่อกันที่รางวัลถัดมาค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับรางวัลพิเศษรางวัลต่อมานะครับนั่นคือรางวัลขวัญใจโรงเรียนรุ่งฤทธิ์วิทยาการนวดแผนไทยซึ่งจะมอบนะครับรางวัลเป็นคอร์สเรียนบริการความงามมูลค่า สามหมื่น บาทและในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณคนึงนิตรุ่งฤทธิเดชครับผู้อำนวยการโรงเรียนรุ่งฤทธิ์วิทยาการนวดแผนไทยให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ และสำหรับเจ้าของตำแหน่งขวัญใจโรงเรียนรุ่งฤทธิ์วิทยาการนวดแผนไทยได้แก่ เอ็ม ยู เอส เอส เค ศูนย์เก้าครับบุตรอธิษฐานสุขสม
เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เธอได้ไปครองนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม ยู เอส เอส เค ศูนย์เก้า อีกครั้งด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับอีกหนึ่งตำแหน่งของเธอนะครับนั่นคือขวัญใจโรงเรียนรุ่งฤทธิ์วิทยาการนวดแผนไทยนั่นเองครับจะได้รับเป็นคอร์สเรียนบริการความงามมูลค่า สามหมื่น บาท และขอขอบคุณครับคุณคนึงนิตรุ่งฤทธิเดชเป็นอย่างสูงครับ ยินดีกับน้องบุญอีกครั้งด้วยนะครับเอาละครับทุกท่านครับและสำหรับรางวัลพิเศษรางวัลต่อมาครับเรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับรางวัล Best in Evening Gown ชุดราตรียอดเยี่ยมนั่นเองครับและในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณอานนท์ตันติดำรงกุลครับว่าที่นายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงครามครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งกับ Best in Evening Gown และสำหรับเจ้าของตำแหน่ง Best in Evening Gown ชุดราตรียอดเยี่ยมได้แก่ เอ็ม ยู เอส เอส เค
เอ็ม ยู เอส เอส เค ศูนย์เก้า ค่ะบทอันสามสุขสมค่ะ
อีกหนึ่งรางวัลของเธอแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ครับ กับ เอ็ม ยู เอส เอส เค ศูนย์เก้า น้องบุตร
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลของเธอนะครับในค่ำคืนนี้นะครับและขอบอกว่าชุดราตรีสวยมากๆเลยนะครับต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับดีไซเนอร์ไทยของเรานะครับเก่งทุกท่านจริงๆครับ ยินดีกับน้องบุตรด้วยนะครับเอาละครับทุกท่านครับไปต่อกันที่รางวัลต่อมานะครับซึ่งถือได้ว่ารางวัลนี้นะครับสำคัญมากๆเลยครับเชอเอมครับ
ใช่แล้วค่ะ ในยุคที่เรามีแค่ Beauty ไม่พอรางวัลต่อไปนั่นก็คือ Best Seller นั่นเองค่ะ
และแน่นอนครับว่าสำหรับนะครับผู้ที่ชนะรางวัล Best Seller ของเราในวันนี้นะครับเธอนั้นจะ Fast Track ผ่านเข้าสู่รอบ หก คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติในค่ำคืนนี้ครับและสำหรับนะครับรางวัล Best Seller ครับ ได้แก่ แน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าของตำแหน่งนี้นะครับ Best Seller ของเราครับจะผ่านเข้าสู่ หก คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติซึ่งได้แก่ เอ็ม ยู เอส เอส เค ศูนย์เก้า ครับคุณอัญชิถาสุขสมครับ And please up on their seat once again, Mister Hun Hor, the C E O of Stay Young, to present the award for the best seller. เอาละครับ อีกหนึ่งรางวัลพิเศษของเธอนะครับ และแน่นอนครับว่าเธอนั้นจะเป็นท่านแรกครับที่ผ่านเข้าสู่ หก คนสุดท้ายของ Miss Universe สมุทรสงครามครับ ยินดีกับน้องบุตรด้วยนะครับ And thank you very much once again, Mister Hun Ho, the C E O of Stay Young. Thank you so much.
และเรายังมีรางวัลสำคัญอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้เข้าประกวดเข้ารอบ Fast Track ในรอบ หก คนสุดท้ายได้ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือรางวัล Popular Vote นั่นเอง เอาละค่ะ และรางวัลนี้จะตกเป็นของของใครดีคะ รางวัล Popular Vote ได้แก่ M U S S K ศูนย์สอง ลูกส้ม กันทิมาโมราค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ M U S S K ศูนย์สอง ครับ ลูกส้มกันทิมาโมราครับ และขอเรียนเชิญครับคุณจิรพงษ์รักท้วมครับ ผู้บริหาร Rusi House จังหวัดสมุทรสงครามครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งเรียนเชิญครับ เป็นอีกหนึ่งรางวัล Fast Track ของเราในค่ำคืนนี้ครับเชอเอมครับ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เราได้ผู้เข้าประกวด สอง ท่านแล้วนะครับที่ Fast Track ผ่านเข้าสู่ หก คนสุดท้าย แน่นอนครับว่าอีก สี่ ท่านจะมาจากคะแนนจากท่านคณะกรรมการของเราในค่ำคืนนี้ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ เรามีผลคะแนนหรือยังคะพี่แชมป์ อยู่ในมือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็คงจะอยากรู้ไปพร้อมกับพวกเรานะคะ ว่าอีกสี่ท่านที่เหลือนั้นจะเป็นใคร
ครับผมและช่วงนี้ครับผมต้องขอบคุณคุณจิรพงษ์รักโถมเป็นอย่างสูงครับ และขอแสดงความยินดีนะครับกับ M U S S K ศูนย์สอง ครับลูกส้มครับ เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะมาต่อเนื่องกันเลยครับกับผล หก คนสุดท้าย Miss Universe สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบห้า ท่านที่ สาม ได้แก่ได้แก่ M U S S K
M U S S K หนึ่งหนึ่ง ครีมพลอยนรินทร์ทิติวรรณวัฒน์
กองเชียร์สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ท่านแรกยังขนาดนี้นะคะเนี่ย
เอาละครับทุกท่านครับและไปต่อกันที่ท่านต่อมาครับซึ่งเป็นท่านที่สี่แล้วนะครับที่ผ่านเข้าสู่ หก คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับ M U S S K
M U S S K ศูนย์แปด I วิชุตาคำยศ
เอาละครับทุกท่านครับและตอนนี้เหลืออีกเพียงสองท่านเท่านั้นครับกับหกคนสุดท้ายและหนึ่งในสองคนนี้ครับแสดงความยินดีกับ เอ็ม ยู เอส เอส เค
ศูนย์หนึ่งค่ะ เฮล่านัชตาจันทนา
และต่อมาครับทุกท่านครับจะเป็นท่านสุดท้ายแล้วนะครับที่จะผ่านเข้าสู่หกคนสุดท้ายกับ Miss Universe สมุทรสงครามและท่านสุดท้ายครับแสดงความยินดีกับ เอ็ม ยู เอส เอส เค
M U S S K ศูนย์เจ็ดเฟรมปัตรัตน์เลิศบัตรค่ะ แสดงความยินดีกับทั้งหกท่านด้วยนะคะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คือหกคนสุดท้าย Miss Universe สมุทรสงครามของเราในค่ำคืนนี้ครับและขอเสียงปรบมือนะครับให้กับน้องๆที่เหลือทางด้านหลังของเราอีกหกท่านด้วยนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่า พีดีคนเก่งของเรานะครับก็จะได้มอบนะครับสำหรับน้องๆที่เหลือทางด้านหลังคนละ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนั่นเองครับ สุดยอดจริงๆครับ เอาละครับทุกท่านครับและในช่วงนี้ครับเราจะมาต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับการประกวดของเราในรอบ Final Competition กับ Miss Universe สมุทรสงครามในค่ำคืนนี้แน่นอนครับว่าสำหรับในช่วงนี้นะครับน้องๆของเราทั้งหกท่านจะต้องเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งถือว่าเป็นรอบที่สำคัญมากๆครับกับรอบของการ speech นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับในรอบของการ speech นี้นะครับพวกเธอทั้งหกคนจะมีเวลาในการ speech คนละหกสิบวินาทีหากตอบเกินเวลาไมค์จะดับลงทันทีครับซึ่งแน่นอน